Teaser ตัวเต็มของหนังภาคต่อ พระเอกหน้าหล่อ ถือปืนลูกซองไล่ยิงผี ใช่ครับ จะเป็นอะไรไปไม่ได้ นอกจากเรื่อง Evil Dead 2
Swallow this.
ล้อเล่นครับ จะเป็นเรื่องอะไรไปไม่ได้นะครับ กับเรื่องธี่หยด2สำหรับใครนะครับที่ได้ดูตัวอย่างแรกของธี่หยด2มาแล้วนะครับ ในตัวอย่างค่อยๆเปิดเผยเรื่องราวขึ้นมาให้เราได้รับทราบทีละนิดทีละนิด ในตัวอย่างนี้มีข้อมูลในส่วนใดที่เราได้รับทราบเพิ่มเติม หรือว่าข้อมูลใหม่ๆที่เราจะได้รับทราบ มีส่วนใดตรงกับนิยายบ้าง ในวันนี้พี่แมวพามูจะพาไปดูกันครับ คำเตือน เนื้อหาอาจมีสปอย ในซีนแรกนะครับ เราจะเห็นบ้านที่ถูกไฟไหม้นะครับ ด้านในมีผีชุดดำยืนอยู่นะครับ อาจจะเป็นไปได้ว่าเขากำลังเล่าเรื่องราวอดีตที่เกิดขึ้นนะครับ เป็นเรื่องราวของปอบตาพวงในสมัยก่อน ที่จะเกิดเหตุการณ์ในภาคแรกนะครับ ฉากต่อมานะครับ เราจะเห็นผีชุดดำอีกครั้งนะครับ พร้อมกับที่เขาบอกว่าเวลานั้นได้ผ่านไปทั้งหมด 3 ปี ซึ่งแตกต่างจากในนิยายนะครับที่ผ่านไป 5 ปี พร้อมกับข้อมูลว่าผีชุดดำได้อ่อนแรงลงจากกระสุนของลุงยักษ์นะครับทำให้สิงได้เฉพาะเด็กทารกนะครับ ในซีนต่อมานะครับ เราจะเห็นว่าครอบครัวของลุงยักษ์ได้กลับมามีบทบาทอีกครั้งนะครับ ยี่น้องคนสุดท้องนะครับ มีสีหน้าเหม่อลอยแปลกๆ และแม่นะครับที่มีสีหน้าเหมือนกับตอนที่โดนผีชุดดำปั่นหัวในภาคหนึ่ง พร้อมกับหยาดนะครับที่อยู่ด้านหลังที่ทำสีหน้าคลางแคลงใจนะครับ อาจจะเป็นฉากที่ผีชุดดำมันกลับมาปั่นประสาทของตัวละครแม่อีกครั้งก็เป็นได้นะครับ ซีนต่อมานะครับ เราจะเห็นหน้าของตัวละครใหม่นะครับ ที่คาดว่าจะเป็นสามีของหยาดในภาคนี้นะครับ โลเคชั่นรอบๆทำให้เห็นว่าบ้านหลังนี้ค่อนข้างมีฐานะพอสมควรเลยครับ ซีนต่อมานะครับ เป็นซีนที่ต่อเนื่องกัน เราจะเห็นว่าหยาดโดนผีชุดดำกำลังหลอกหลอนอยู่ในบ้านที่มีฐานะพอสมควรเลยครับ ซึ่งอาจจะเป็นบ้านสามีของหยาด หรืออาจจะเป็นบ้านของพ่อเลี้ยงวันลือนะครับ ซึ่งเป็นตัวละครสำคัญที่ทำให้ได้ทราบวิธีการปราบผีชุดดำตามเนื้อหาของนิยายครับ ซีนต่อมานะครับ เราจะเห็นตัวละครของบ้านลุงยักษ์ฝ่ายชายนะครับ เฮียฮั่งที่กำลังร้องไห้เสียใจกับอะไรบางอย่าง และยี่ที่กัดแขนตัวเองไม่ให้หลับเหมือนกับลุงยักษ์ในภาคแรกนะครับ พร้อมด้วยขาปริศนาผู้หญิงที่กำลังถือขวานนะครับ ซึ่งคาดว่าอาจจะเป็นตัวละครของฝั่งแม่ที่กำลังโดนผีชุดดำเข้าสิงนะครับ ต่อมานะครับเป็นซีนที่ครอบครัวลุงยักษ์ฝ่ายชายทั้งหมดนะครับได้ทำการถือปืนเหมือนกำลังไล่ล่าอะไรบางสิ่งบางอย่าง ทำให้ทราบนะครับว่าภาคนี้เราอาจจะได้เห็นบทบู๊ของพี่น้องลุงยักษ์คนอื่นก็ได้นะครับฉากต่อมานะครับจะเห็นหนังสือเล่มหนึ่งที่มีชื่อว่าวชิระยานนะครับ พี่แมวเคยทำข้อมูลเกี่ยวกับหนังสือเล่มนี้ไปแล้วนะครับสามารถติดตามได้ที่ช่องพี่แมวพามูได้เลยครับ ขอบอกก่อนนะครับว่าหนังสือเล่มนี้มีตัวตนอยู่จริงนะ และเราก็จะเห็นนะครับลุงยักษ์กำลังสืบค้นข้อมูลเกี่ยวกับปอบนะครับฉากต่อไปนะครับเราจะเห็นจ่าประพันธ์ กำลังวางแผนร่วมกับลุงยักษ์นะครับ ซึ่ง ในภาคที่แล้วตัวละครนี้ได้ตายไปแล้วนะครับโดยการโดนยิงที่หัว ไม่ทราบว่า ในหนังภาค2นี้ ไม่ทราบว่าในหนังสามารถนำตัวละครนี้กลับมาในภาค2ได้อย่างไรนะครับ ซึ่งในนิยาย จ่าประพันธ์นะครับจะมีชื่อว่าจ่ามหันต์อาจจะเป็นได้ว่า คนที่เราเห็นอยู่นี้อาจจะเป็นจ่ามหันต์ในนิยาย เป็นฝาแฝดกับจ่าประพันธ์ก็อาจจะเป็นได้นะครับ ต่อไปนะครับเป็นฉากบ้านไม้เก่าๆหลังหนึ่งซึ่งอาจจะเป็นบ้านของตาพวงในสมัยก่อนครับฉากต่อมานะครับเป็นฉากที่จ่าประพันธ์กำลังอธิบายให้ลุงยักษ์ฟังเกี่ยวกับเรื่องของ ดงขโมดนะครับที่อาจจะเป็นรังของผีชุดดำนะครับซึ่งเราจะเห็นบรรยากาศรอบๆและมีการบรรยายไว้ว่าปอบเลี้ยงปอบนะครับแสดงให้เห็นว่าเจ้าปอบชุดดำตัวนี้มีอิทธิฤทธิ์มากมายเลยนะครับซีนต่อมานะครับจะเห็นว่าลุงยักษ์ พาพรรคพวกกำลังเดินตามล่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งในป่านะครับ พร้อมกับเป็นการเปิดเผยตัวละครใหม่ ซึ่งคาดว่าจะเป็นตัวเดียวกันในนิยายนะครับนั่นก็คือ เทวิน ลูกชายของผู้มีอิทธิพล ที่เป็นศัตรูหัวใจตัวฉกาจ ของลุงยักษ์ตั้งแต่สมิงเขาขวางนะครับ อีกทั้งยังชอบทำตัว เป็นศัตรูกับลุงยักษ์อยู่ตลอดเวลาครับเขาผู้นี้เป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่ชอบน้ำเพชร นางเอกของเรื่องในนิยายนะครับส่วนด้านขวามืออีกคนนึงนะครับ คาดว่าจะเป็นคำแปง ลูกเลี้ยงของพ่อเลี้ยงบรรลือนะครับซึ่งเป็นเด็กหนุ่มมาดกวนที่คอยช่วยเหลือลุงยักษ์ตามเนื้อเรื่องในนิยายนะครับซีนต่อมานะครับเป็นซีนในป่า ซึ่งแสดงให้เห็นการหลบหนีและการไล่ล่าของบางสิ่งบางอย่างที่เหนือธรรมชาตินะครับในตัวอย่างจะเห็นว่า แม้ในตอนกลางวันนะครับ พวกผีก็สามารถหลอกลุงยักษ์และปั่นประสาทของทีมงานที่เข้ามาในป่าครั้งนี้ได้ และในตอนกลางคืน พวกผีก็ยิ่งร้ายกาจจนเกิดเป็นซีนไล่ล่าในตัวอย่างครับ เราจะเห็นว่าพวกผีในป่า มีความคล้ายคลึงกับซอมบี้เหมือนกันนะครับ ฉากต่อมานะครับเราจะเห็นว่า เป็นซีนฉากบู๊ต่อเนื่องจากตัวอย่างที่แล้วนะครับ เราจะเห็นว่าลุงยักษ์มีความแข็งแรงมากจนสามารถเหวี่ยงคนกระเด็นลงไปได้ ซึ่งอาจจะหมายความว่าลุงยักษ์ได้ฉีดสารเป็น super soldier ในภาคนี้นะครับ ล้อเล่นครับขออภัย และซีนต่อมานะครับ จะเป็นฉาก action ทั้งหมดที่อยู่ในป่ากลางคืนนะครับ ซีน action พวกนี้แสดงให้เห็นว่า สามารถใช้ปืนต่อกรกับพวกผีในป่าได้นะครับ และในบางฉากก็เหมือนว่า มีการยิงพวกเดียวกันเอง หรือพรรคพวกในการเดินป่าครั้งนี้อาจจะถูกผีสิงก็เป็นได้ครับ ในภาคนี้มีการต่อสู้ด้วยกระสุนปืนกับพวกผีเยอะมากมายเลยทีเดียว และแน่นอนครับ เราจะมาปิดซีนกันด้วยท่าสุดเท่ของลุงยักษ์ และในตัวอย่างซีนต่อเนื่องนี้นะครับ มีการปิดซีนด้วยคำพูดของลุงยักษ์ว่า ถ้าผีตัวนี้ไม่ตาย เขาจะไม่ยอมเลิกลากับมันแน่นอน
ถ้ากำจัดอีผีส้นตีนนั่นไม่ได้ ฉันไม่ยอมตายแน่
และปิดฉากด้วยซีนสุดท้ายนะครับ เรากลับกันมาที่บ้านหลังเก่าของลุงยักษ์อีกครั้ง แย้ม ซึ่งกำลังหวีผมให้น้องอยู่ และยี่กับอาการแปลกๆที่เกิดขึ้นทำให้เราได้รู้ว่า ผีชุดดำนั้นกลับมาเล่นงานครอบครัวเขาอีกครั้งแล้ว เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ Teaser ตัวเต็มของเรื่องธี่หยด 2 พี่แมวพามาแกะตัวอย่างให้ทุกท่านได้รับชมในวันนี้ คงได้ข้อมูลใหม่ๆ หรือข้อมูลเพิ่มเติมกันไปเยอะเลยนะครับสำหรับผู้ที่อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ก่อนที่หนังจะฉายสามารถไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ นิยายธี่หยด 2 ผลงานของกฤตานนท์นะครับ สามารถหาอ่านจากนิยายได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องธี่หยดแว่วเสียงครวญคลั่ง และสิ้นเสียงครวญคลั่ง จากนั้นเราไปอ่านกับเรื่องสมิงเขาขวาง จะเป็นจักรวาลของลุงยักษ์ทั้งหมดเลยนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับทั้งหมดของตัวอย่างตัวเต็มของธี่หยด 2 สามารถกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆ หากมีข้อคิดเห็น สามารถคอมเมนต์ได้ที่ด้านล่าง หากมีข้อผิดพลาดประการใด พี่แมวก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ในวันนี้พี่แมวพามู สวัสดีครับ